มือเขานิ่งไหม พี่โคว่ามือหนูนิ่งไหม มือหนูสั่นดิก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  มือสั่นดิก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  องค์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ รับจำนวนจำกัด <laughs> จำกัดมากด้วย <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาปั้นให้ องค์นี้นี่สององค์นี้คือแบบ จองกันข้ามปีเลยทีเดียว องค์นี้รับทำปีละ5องค์พอค่ะ ปีละ เกิน5ไม่เอาแล้วค่ะ
วันนี้ก็จะพามาชมผลงานพญานาคนาคปกสององค์นี้นะคะ ที่กำลังจะทำการจัดส่ง ค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับองค์นี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ลงสีเคลือบแล้ว พร้อมส่งค่ะ แล้วก็เหลืออีกองค์ที่กำลังทำการลงสีอยู่นะคะ ก็ไปติดตามรับชมผลงานกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแพรวด้วยนะคะ กดติดตามให้แพรวด้วยนะ อย่าเพิ่งแบบว่า อย่าเพิ่ง unsub น้องแพรวนะ <laughs> นี่สำหรับพญานาคนาคปกสององค์ขนาดเท่านี้นะคะ น้องแพรวรับทำแค่ ปีละ5องค์นะคะ จะรับเฉพาะช่วงที่ ว่างงานหรือว่างานยังไม่เข้าหรือว่ารอทำงานชุดต่อไปนะคะสำหรับ2องค์นี้ก็คือพี่เขาได้วางมัดจำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะก็เลยได้ รับงานพี่เขาไว้แล้วก็เลยต้องปั้นให้พี่เขานะคะ ปีนี้สำหรับปีนี้เหลืออยู่3องค์นะคะสำหรับพี่คนไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามามัดจำงานไว้ก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าเร่งงานหนูนะเพราะว่าถ้าเกิดงานไหนที่เร่งอะน้องแพรวจะไม่ค่อยรับนะคะเพราะว่า ผลงานที่ออกมามันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะสำหรับผลงานที่เร่งทำนะคะอาจจะไม่สวยซึ่ง2องค์นี้นะคะพี่เจ้าภาพเขาไม่ได้เร่งนะคะพี่เจ้าภาพเขาบอกว่าน้องแพรวว่างน้องแพรวก็ค่อยๆทำนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ สนใจงานปั้นนะคะสามารถติดต่อมาได้ในเพจสรายุทธพุทธศิลป์นะคะชื่อเดียวกันกับช่องเลยแล้วก็หรือจะโทรมาได้โดยตรงที่เบอร์ 0935356789 หรือ 0658737934 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ